คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้เราจะกลับมาคุยถึงเรื่องของเครื่องรางของขลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ จะเรียกว่าพระก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาก็เรียกกันว่าเป็นพระ เพราะเป็นพระขุนแผนเราเคยรู้จักไปแล้ว อันนี้พระขุนช้างนะครับ พระขุนช้างคุณต้าเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยส่วนตัวผมไม่เคยได้ยินพระขุนช้างนี่แปลว่าเป็นพระสงฆ์ที่เป็นขุนช้างหรือว่าเป็นพระเครื่องอะครับ
น่าจะพระเครื่อง
เป็นพระเครื่อง
ใช่ไหมครับ
อ๋อพระเครื่อง
เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศอธิบายให้ฟังดีกว่าครับผม
เคยแต่ได้ยินแต่ว่าพระขุนแผน
ถ้าพระขุนแผนนะเราเคยเล่ากัน
ครับ
ก็ คือถ้าเกิดเป็นพระขุนแผนเนี่ยยังเป็นพระพุทธรูปไปเลยเพียงแต่ว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีการขึ้นกรุที่สุพรรณคนก็เรียกชื่อว่าเป็นพระขุนแผนไปแต่จริงๆคือพระพุทธรูปเป็นพระพุทธชินราชเป็นพระทรงรัศมีเฉยๆแต่ถ้าพระขุนช้างเนี่ย ไม่ใช่พระเลยคือเป็นรูปของขุนช้างเลย น่าจะเรียกว่าอยู่ในโหมดของวัตถุมงคลดีกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นพระเครื่องเพราะเป็นรูปของขุนช้างเลย
โหครับ
ซึ่ง
ครับ
หลายคนก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ มีพระขุนแผนแล้วมันมีพระขุนช้างด้วยเหรือแล้วเวลาเราดูในละครเนี่ย ขุนช้างก็ไม่น่าจะเป็นที่พึ่งได้หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เพราะเป็นแนวเป็นตัวโกงสักหน่อยซะมากกว่า
นะฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ เราต้องเข้าใจว่าละครกับเรื่องจริงกับนิยายมันอาจจะคนละส่วนกัน เพราะว่าอย่างพระขุนช้างเนี่ยจริงๆคนที่สร้างขึ้นมาองค์แรกๆเนี่ยรู้สึกจะเป็นพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะที่จังหวัดปัตตานีซึ่งพ่อท่านเขียวเนี่ยก็เป็นเกจิองค์สำคัญที่อยู่ในพิธีเสกหลวงปู่ทวดปี97ด้วย แล้วก็เท่าที่ได้ยินเล่ามาเนี่ยเขาบอกว่าขุนช้างเนี่ยไปเข้าในนิมิตท่านว่า พ่อท่านเขียวเนี่ยเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่คลิกกับท่านที่สามารถจะสร้างขุนช้างได้ ก็เลยให้พ่อท่านเขียวเนี่ยสร้างขึ้นมาซึ่งตอนแรกท่านก็ทำเป็นพระผงธรรมดาคือทำเป็นรูปขุนช้างแบบหัวล้านตัวอ้วนๆอะไรประมาณนี้แล้วคนเอาไปใช้ก็ มีผลดีด้าน โชคลาภเมตตาเพราะก็ถือว่าขุนช้างรวย
ครับ
ช้างในฐานะดีกว่าขุนแผนเยอะแล้วก็ขุนช้างก็มีเมียมีอะไรสบายกว่าขุนแผนไม่ต้องไปลุยไปลำบากออกรบเหมือนขุนแผนนอนอยู่บ้านรวยสบายๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยเอามาใช้กัน
อืม
แต่จริงๆ ผมก็เลยไปนั่งสืบต่อว่าเอ๊ะแล้วมันมีแค่นั้นเหรอเราก็ไปเจอ ที่หลวงพ่อฤาษีท่านเคยเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องประวัติของขุนช้างขุนแผนซึ่งหลวงพ่อฤาษีท่านเล่าเนี่ยไม่เหมือนกับใน ที่เราเคยดูในละครหรือว่าที่เราเคยอ่านในหนังสือต่างๆมา ท่านบอกว่าที่ในหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นของที่แต่งขึ้นมาภายหลัง แต่ว่าจริงๆแล้วขุนช้างขุนแผนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นศัตรูกัน แต่เป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
ถ้าที่ผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าหลวงพ่อฤาษีท่านจะไปเจอเรื่องนี้ตอนที่ท่านไปสุพรรณบุรี แล้วก็ไปเจอวิญญาณขุนช้างเนี่ยมาหาท่านเพราะหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านจะเหมือนกับเป็นคนเห็นผีอ่ะเป็นแบบมีผีนู่นมีเทวดานี้มาเล่าให้ฟังอยู่เสมอ บอกว่าเขาทำงานประจำอยู่เป็นเจ้าที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น หลักเมืองของสุพรรณ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ดูแลเมืองสุพรรณเลยอ่ะก็ถือว่าใหญ่โตทีเดียว แล้วก็หลวงพ่อฤาษีท่านก็เลยถามว่าขุนช้างมันเป็นเหมือนในละครในหนัง จริงหรือเปล่าขุนช้างก็บอกไม่ใช่ เพราะว่าตัวเขา กับขุนแผนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็ขุนช้างก็ไม่ได้หัวล้านไม่ได้ตัวอ้วน แต่ว่าขุนช้างเนี่ยที่ชื่อช้างเพราะว่า ตัวใหญ่เหมือนช้างคือแบบเป็นคนตัวใหญ่ๆแล้วก็แบบ ดูมี power อะประมาณนั้นก็เลยเรียกว่าเป็นชื่อช้าง แล้วก็ ขุนช้างเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับขุนแผนไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลย ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วก็ ตัวขุนช้างเองเนี่ยภายหลังก็ได้ยศเป็นพญาพานุมาตร ก็คือเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการหาช้างเข้ามาให้ในเมืองหลวงพวกช้างศึกช้างเผือกช้างอะไรต่างๆส่วนขุนแผนเนี่ยเป็นพญากาญจนบุรีคือเป็นแบบคนที่หาของต่างๆพวก เป็นนักรบด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหาทรัพย์ในดินต่างๆเพราะขุนแผนเนี่ยเขามีความสามารถในเรื่องของ การใช้จิตในการดูว่าตรงไหนมีทองตรงไหนมีอะไรต่างๆแล้วก็ หลวงพ่อฤาษีเล่าว่าตอนท้ายเนี่ย ขุนแผนเนี่ยเขาก็ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เก่งเรื่องคาถาอาคมเขาก็เลยตอนท้ายตอนที่แก่มากๆแล้วเนี่ยเขาก็ไป อยู่ในถ้ำเหมือนกับปลีกตัวไปบำเพ็ญเพียรแล้วก็เข้าฌาน จนเสียชีวิตก็ได้ขึ้นไปเป็นพรหมแล้วก็ไปเกิดในชาติต่อๆมาส่วนขุนช้างเนี่ยก็ไปอยู่ที่อำเภอหันคาแล้วก็ เสียชีวิตแล้วก็มาเป็นเทวดาในชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหลักเมืองที่สุพรรณอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูตรงนี้ก็ ถือว่าตรงกันกับ พ่อท่านเขียวว่าถ้าขุนช้างมีระดับเป็นหลักเมืองของสุพรรณได้เนี่ยการที่จะไปเข้าฝันไปเข้านิมิตพระเกจิอื่นๆให้สร้างเนี่ยก็น่าจะมีความเป็นไปได้แล้วก็น่าจะมีคงไม่ได้เรียกเป็นพุทธคุณเรียกเป็นอิทธิคุณแล้วกันมีอิทธิคุณของเทวดาที่จะช่วยให้ผู้ที่เอาไปใช้เนี่ย เกิดโชคลาภเมตตาช่วยเหลืออะไรได้เพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะเอามาใช้มากราบไหว้ก็อาจจะต้องนึกถึงขุนช้างที่เป็นขุนช้างที่ถูกต้องจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นนึกถึงขุนช้างในภาพของละครหรือในนิราศซึ่งอันนั้นดูแล้ว
ผม
มันนึกไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้อะไรประมาณนี้
ผมว่าคาใจนิดนึงครับผมว่าอาจจะไม่ได้มีความแบบว่า รับรู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยแต่มันจะเป็นหนึ่งเรื่องที่คาใจว่าตกลงขุนช้างขุนแผนเนี่ย เป็นเรื่อง เหมือนว่าเป็นวรรณคดีหรือว่าเป็นเรื่องที่อิงจากคนจริงชีวิตจริงบ้างครับ
ถ้าเทียบมันก็เหมือนไอเนี่ย
อ๋อแล้ว
based on true story คือมัน based on
อ๋อก็ คือมีตัวตนจริงแต่ว่าเอามาทำเป็นวรรณคดี
แต่ว่าเรื่องแต่งเพิ่มเติม
อ๋อครับ
ทีนี้ถ้าเกิดแต่งเพิ่มเติมแล้วขุนช้างขุนแผนรักสามัคคีกันเรื่องมันก็ไม่มีดราม่ามันก็ไม่สนุกไง มันก็ต้องมีการเพิ่มเติมเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องอะไรต่างๆเข้าไปนิดหน่อยแต่ตัวจริงๆรู้สึกว่าจะอยู่ในสมัยเจ้าสามพระยาในสมัยอยุธยา
ครับ อืม อ๋อเมื่อก่อนก็เลยสับสนว่าเอ๊ะตกลงก็คือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใหม่แบบ100%เลยแต่จริงๆก็คือมีเค้า
ตั้งแต่สมัยอยุธยา
โครงของจริงนะครับ
based on เขาโครงแต่ว่าไม่ได้เอามาทั้งหมดทีนี้พอมันนานเข้าคนก็เลยคิดว่าไอ้เค้าโครงที่แต่งใหม่เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงไปเลยเพราะว่าเรื่องสมัยนั้นมันไม่มีการบันทึกเอาไว้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆคือถ้าจะห้อยขุนช้างก็น่าจะห้อยได้เป็นเทวดาที่ดีแล้วก็มีกำลังทีเดียว แล้วแต่เพียงแต่ว่าจะต้องนึกถึงท่านในฐานะที่เป็นขุนช้างที่แบบเป็นคนดีๆจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าในหนังแบบในหนังอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีพุทธคุณอย่างที่บอกคือด้าน โชคลาภด้านเมตตาพระขุนช้างเป็นมหาเศรษฐีอ่ะ เป็นมหา
อืม
ครับ
เศรษฐีอยู่สบายแล้วก็เป็นระดับหลักเมืองด้วยก็แสดงว่าต้องมีกำลังในการดูแลมีบริวารเยอะที่จะคุ้มครองรักษาได้แล้วก็คนใช้ก็แน่นอนว่า เทวดาพวกนี้เขาก็ต้องไหว้พระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นประธานแล้วก็ให้เขามาดูแลก็จะช่วยได้
อืม
อืม
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับก็แน่นอนนะครับใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเรื่องของเกจิอาจารย์หรือว่าเรื่องราวลึกลับเรื่องแปลกๆนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแนะนำเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามพวกเรานะครับก็ได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับแล้วก็ ทางช่อง YouTube ซึ่งรายการตอนใหม่ๆก็จะมาทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็วันเสาร์จะมีอาจารย์รอบทิศ live streaming นะครับประมาณ 3 ทุ่มนะครับแล้วเราจะเอาเทปที่วันเสาร์นั่นแหละมา rerun ในช่อง YouTube อีกครั้งนึงในวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับติดตามกันได้นะครับใครที่สะดวกช่องทางไหนก็ช่องทางนั้นเลยนะครับเรื่องหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรต่อติดตามกันได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ